ก็วันนี้เป็นเคสดูแลสุขภาพสบายๆง่ายๆนะครับ ก็เป็นคนไข้ฝรั่งสองคนนะครับ อายุประมาณสัก ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ก็เดินเข้ามาปรึกษาว่าเออเขาอยากดูหนุ่มขึ้น อยากดูมีอารมณ์ดีขึ้นมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น เรามีวิธีที่จะดูแลเขายังไงบ้างนะครับ ก็จริงๆหลักการดูแลสุขภาพของทุกๆท่านนะครับ
อืม
คืออ่ะเราเคสก่อนละกันฝรั่งคนเนี้ย เขาไม่มีโรคประจำตัวใดๆนะครับ เบาหวานความดัน คอเลสเตอรอลอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ปกติหมดทุกอย่างเลย ระดับน้ำตาลก็ดีไม่มี โรคไตโรคภาวะก่อนเบาหวาน สรุปแล้วว่าแข็งแรงดี แต่เขาอยากจะทำให้เขาดูหนุ่มขึ้นแข็งแรงขึ้น
อืม
มีอารมณ์ดีขึ้นเอ๊ะเขาทำยังไงบ้าง
อืม
วิธีการดูแลสุขภาพทุกอย่างนั้น เราจะต้องเริ่มต้นที่วิถีชีวิตประจำวันหรือไลฟ์สไตล์การดำรงชีวิตอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้นจากอาหาร อาหารก็ต้องเลือก คาร์โบไฮเดรตกลุ่มที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ กินโปรตีนที่มีคุณภาพ
อืม
มีไขมันอิ่มตัวเจือปนน้อยนะครับ อาจจะเน้นเป็นโปรตีนจากพืช แล้วก็มีการ บริโภคไขมันน้ำมันที่ดี เน้นโอเมก้าสาม โอเมก้าเก้านะครับ ลดโอเมก้าหก ลดไขมันอิ่มตัว ก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคุยเรื่องการกินการนอนสรุปท้ายดีหมด เราจะเสริมอะไรได้บ้าง คุยไปคุยมานะครับ
อืม
สิ่งที่เราสามารถที่จะเสริมให้คนในวัยนี้ได้ ก็คือฮอร์โมนเพศชายที่เรียกว่าเทสโทสเตอโรน ถามว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนั้นมีเอาไว้ทำอะไรนะครับ
อืม
ถ้ามีในร่างกายของผู้ชายก็จะช่วยเรื่องสมองทำให้ มีการบำรุงสมองสมองคิดว่องไว มีการใช้สมองได้ดี นะครับ ด้านหัวใจก็จะช่วยปกป้องหัวใจคือทำให้หัวใจมีพลังงานในการบีบ ช่วยลดภาวะหินปูนมาเกาะเส้นเลือด ด้านกระดูกก็ช่วยให้กระดูกแข็งแรงนะครับ กระดูกไม่เปราะไม่บาง ก็คือ brain heart bone พูดง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกสองอย่างที่สำคัญที่เป็นความต้องการมากๆของผู้ชายก็คือเรื่องสมรรถภาพทางเพศ
อืม
นะครับเพราะว่าในวัย
อือฮึ
ห้าสิบ ก็ยังสามารถที่จะ ยังมีกิจกรรมมีการใช้การอยู่อะนะเขาก็อยากที่จะมีฮอร์โมนเพศชายที่จะ
อืม
ทำให้เกิดมีความต้องการทางเพศทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวได้ดี
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าอ่อนปวกเปียก ทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะครับ เขาก็อยากจะเออ ใช้การได้ใช้การได้ดีขึ้นเหมือนสมัยหนุ่มๆอ่าอันนี้ก็เป็นผลดีของเทสโทสเตอโรน
ครับ อืม
แล้วก็ช่วยทำให้อารมณ์ดี มีพลังชีวิต มีพลังงานในการที่จะ ใช้ชีวิตประจำวันคือไม่เหนื่อยง่ายไม่เพลียง่ายว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน และที่สำคัญเทสโทสเตอโรนสูงเนี่ย
อืม
มันสัมพันธ์กับ การมีชีวิตยืนยาวการมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย
อืม
คือใครมีเทสโทสเตอโรนต่ำกว่าเขาเรียกว่า health span คือเรียกว่าอะไรดีล่ะ สุขภาพ
คุณภาพ
คุณภาพชีวิตจะสู้คนที่มีเทสโทสเตอโรนสูงไม่ได้
คุณภาพ อืม อืม
ก็เลยจัดให้เข้าไป วิธีการที่จะใช้เทสโทสเตอโรนนะครับ
อืม
ก็จะมีวิธีการฉีด
ครับ
การทานแล้วก็การกินการกินเนี่ยไม่แนะนำเลยด้วยวิธีใดๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มอันนี้อาจจะมีกลุ่มนักกล้ามที่เขากินฮอร์โมนเพศชาย
อืม อืม
อยากจะแนะนำว่าใช้ได้ในระยะสั้นๆจริงๆนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเพศชายเวลามันผ่านตับเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าฮอร์โมนกลายเป็นฮอร์โมนที่ไม่ดีอ่ะ
อืม
ทำให้เกิดทำให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นฮอร์โมนที่จะแนะนำก็จะเป็นแบบทาหรือแบบฉีด
อืม
อย่างคนไข้คนนี้เขาก็สะดวกที่จะฉีดนะครับเพราะว่าผู้ชายบางคนจะไม่ค่อยชอบทา
อืม อืม
ถ้าแบบฉีดเนี่ยเราจะฉีดสามเดือนครั้งนะครับแล้วก็เวลาฉีดปั๊บฮอร์โมนจะพุ่งปุ๊บแล้วก็จะค่อยๆลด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 พอสามเดือนมาก็ฉีดใหม่แล้วก็ค่อยๆลดสามเดือนมาฉีดใหม่นะครับ
อืม
แต่ถ้าทาก็จะทาทุกเช้าทาปั๊บก็จะขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็จะคงอยู่อย่างนี้ไปนานๆ
อืม
คือแบบทาถึงต่อร่างกายจะดีกว่า
อืม
แต่มันก็จะลำบากเรื่อง
อืม
มาทาทุกเช้า มาทาหน้าขาเหนียวเหนอะหนะนิดนึง
อืม
เอ่อผู้ชายไม่ชอบนะครับ
อืม อื
ไม่รู้ข้อดีแล้วเราต้องรู้ข้อเราข้อควรระวัง
ม ครับ
อ่าไม่มีอะไรที่ ดี มีแบบด้านดีด้านเดียวนะครับก็จะมีข้อควรระวัง ข้อควรระวังก็คืออาจจะทำให้
ครับ
เม็ดเลือดแดงถูกสร้างมาเยอะขึ้น
อืม
แต่จริงๆในคนที่ เม็ดเลือดแดงขาดในคนผู้ชายที่อายุเยอะๆหน่อยเนี่ยหมายถึงมีภาวะซีดนิดนึง การใช้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยจะช่วยให้ เม็ดเลือดแดงถูกสร้างขึ้นมาเท่าปกติอันนี้เป็นผลดี
อืม
ถ้าคนที่เม็ดเลือดแดงเยอะอยู่แล้วหรือว่ามีภาวะ sleep apnea นะครับมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับด้วย มันจะไปทำให้เลือดแดงเนี่ยสูงเกินไปทำให้เลือดหนืด
อืม แล้วทำยังไงครับ
วิธีแก้ อะไรนะฮะ
แล้วแล้ววิธีแก้ทำไงครับ
แก้คือต้องไปบริจาคเลือดครับง่ายง่ายมาก
อ๋อ
ก็แค่ไปบริจาคเลือดก็จบ
อืม
อ่ะแล้วข้อที่สองนะครับก็จะต้องระวังเรื่องเอ่อ ต่อมลูกหมากด้วยเราก็จะเจาะค่าเอนไซม์ของต่อมลูกหมากก็คือ พี เอส เอ ดูเป็นพื้นฐานไว้ ถ้ามีการ
ครับ
ใช้ฮอร์โมนเพศชายแล้วค่าตัวนี้เยอะขึ้นก็ต้องระวังว่าเกิดต่อมลูกหมากอักเสบหรือว่าเกิดอะไรผิดปกติกับต่อมลูกหมากไหมนะครับแต่โดยจริงๆแล้วฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยเป็นตัวที่ปกป้องไม่ให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม
แต่หลายคนอาจจะเข้าใจผิด ว่าเทสโทสเตอโรนทำให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมากจริงไม่ใช่ครับ
อืม อืม
เทสโทสเตอโรนถ้าถูก อะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนชนิดไม่ดีเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเครียดเรื่องการกินอาหารผ่านพลาสติกอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้เทสโทสเตอโรนเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนที่ไม่ดี หรือเรียกว่า
อืม
oxidized estrogen ตัวนี้เนี่ยทำให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม
เราต้องให้สังกะสีเป็นตัวป้องกันไปด้วย อ่ะอันนี้คือที่จะต้องรู้นะครับ
อืม ครับ
เราก็จะมีการตรวจ เจาะเลือดทุกสามเดือนทุกหกเดือนอ่ะช่วงแรกจะต้องทุกสามเดือนก่อน ดูซิว่าเออเราฉีดไปแล้ว ค่าฮอร์โมนมันขึ้นมาอย่างที่เราต้องการไหม ถ้ามันขึ้นมาดีแล้วหรือว่าขึ้นมามากเกินจากฉีดทุกสามเดือนเราอาจจะเปลี่ยนเป็นฉีดทุกหกเดือนหรือฉีดทุกเก้าเดือน
อืม อืม
เพราะฉะนั้น อยากรู้อะไรต้องรู้สองด้านเอออย่างหนึ่งลืมพูดไปนะครับก็คือว่า อาจจะทำให้การสร้างสเปิร์มน้อยลง
อืม
ถ้าคนไหนที่ยังต้องการมีลูกยังต้องการทายาทอยู่เนี่ยอาจจะต้องเลี่ยงไปใช้ตัวอื่น แต่สำหรับฝรั่งคนนี้เราก็คุยกับเขาเรียบร้อยแล้วว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะมีลูกอะไรเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับนั่นก็เป็นข้อควรระวังสามข้อหลักๆที่
อืม อืม
เราจะต้องอธิบายให้คนไข้ฟังว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียไม่ใช่ข้อเสียสิข้อจำกัดไปที่จะต้องระวังด้วย
อืม โอ้นี่ ไม่น่าเชื่อนะอันนี้ถ้าเกิดคนทั่วๆไปที่ได้ยินครั้งแรกพูดถึง เทสโทสเตอโรนก็มักจะนึกถึงเรื่องกิจกรรมทางเพศอย่างเดียวเนาะไม่ได้นึกถึงเรื่องเมื่อกี้พี่ต้นพูดถึง brain heart bone ไม่ได้พูดถึงไม่ได้นึกถึงเรื่องพวกนี้เลย
ใช่ brain brain heart bone แล้วก็ longevity ครับ
อืมคนส่วนใหญ่ถ้านึกพูดถึงเรื่องฮอร์โมนเพศก็มักนึกถึงเรื่อง เซ็กส์เรื่องกิจกรรมทางเพศอย่างเดียวจริงๆฮอร์โมนมันมี
อ่า เดี๋ยวเอาไว้คราวหลังเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังถึงว่าถ้าเกิดอวัยวะเพศ คือมีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในผู้ชายเนี่ย นอกจากไวอากร้าแล้วเรามีอะไรที่ทำให้ไม่ต้องกินไวไวอากร้าทุกครั้งได้
อืมโอ้ถ้าเกิดมีท่านไหน ฟังอยู่นะครับมีปัญหาอยู่หรือสนใจเนี่ยก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ โอเคอันนี้คือเคสของ ศัพท์ผู้ชายเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเคมีตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับพี่หมอต้น
อ่าสำหรับคนนี้เราก็คงไม่มีแล้วครับเราก็จะมีการนัดตรวจติดตามอาการทุกสามเดือน
ตอนนี้คือประมาณสักกี่เดือนแล้วครับพี่หมอต้นตั้งแต่มาหา
อ๋อเพิ่งเพิ่งผ่านไปครั้งแรกครับ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะต้องมีการ
อ๋อ
ให้แล้วก็ต้องตรวจติดตามอ่าสำคัญมากคือการตรวจติดตามแล้วก็ต้องบอก ข้อควรระวังเขา
อืมแล้ว
ไม่ใช่จะไปหาซื้อในอินเทอร์เน็ตมาฉีดเองนะครับไม่ได้
อืม
ต้องมีการติดตามดูแลเหมือนกัน
อืม อันนี้อันนี้แอบถามได้ไหมครับว่าพอ follow up ครั้งแรกเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผลลัพธ์ครั้งแรกก็คือเขาก็ดู happy ขึ้นคือจะดูหลังฉีดไปปั๊บเนี่ยเราก็จะอาจจะไม่ได้ถึงสามเดือน follow up นะครับเราก็จะมีการไลน์หรือว่าโทรติดตามอาการเขาก็บอกเออเขาก็
อ๋อ
ดูเหมือนแบบว่ามีกำลังวังชาขึ้น มีพลังงานมากขึ้นดูไม่หง่อมอ่ะ
อืม
คือคนที่เทสโทสเตอโรนต่ำๆมากๆเนี่ยจะดูหง่อม
อ่า อ่า
ยังมีเคสหนึ่งเหมือนกันครับอายุหกสิบปีพอดีแต่เทสโทสเตอโรน คือระดับเขาเรียกว่า free androgen index เนี่ยปกติเอาห้าสิบถึงร้อย ของ ไม่ใช่ฝรั่งคนนี้นะครับของอีกเคสหนึ่งเนี่ยได้ยี่สิบสี่เนี่ยคือเขาจะดูหง่อม จะดูไม่ค่อยมีแรงจะเชื่องช้าดูซึมๆนะครับ
อืม อืม อืมดูเหมือนคนแก่นะ
ถ้าไม่อยากจะ เออเหมือน เหมือนแก่กว่าวัย ถ้าอยากกระฉับกระชุ่มกระชวยดูมีชีวิตชีวาเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้ฮอร์โมน
เออ อืม
ก็ควรจะใช้ครับ